ใบมะนาวสดนะครับ ใบมะนาว ถ่ายมาให้ดูนะครับ ใบมะนาวเคยออกข้อสอบนะครับเคยออกสอบภาคปฏิบัติ โดยเขาตัด กิ่งกิ่งมะนาว ใบมะนาวมาไว้ในกล่องแล้วก็ถามว่า อะไร ข้อหนึ่งคืออะไร ก็คือตอบก็คือใบมะนาวครับ ข้อสองเขาถามว่าเมล็ดคั่วไฟใช้แก้อะไร คำตอบก็คือขับเสมหะ แก้ซางเด็ก ครับใบมะนาวนี่ ถ้า อยู่ในส่วนของกระสายยานี่ใช้ แก้ไข้เพ้อคลั่งใช้ร้อยแปดใบนะครับ แก้จำก็คือ ไข้เพ้อคลั่งร้อยแปด ก็คือเอา ใบมะนาวร้อยแปดใบไปต้มเป็นกระสายยา แก้ไข้เพ้อคลั่ง ส่วนสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบมะนาวคือกัดฟอกเสมหะและ ระดู โดยใช้ในพิกัดร้อยแปดใบเหมือนกันครับร้อยแปดใบ ใบมะนาว ครับถ่ายมาให้ดูดูไว้นะครับ เผื่อเขานำ มาออกข้อสอบอีกนะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะ ถามอย่างอื่นแทนที่เคยเคยถามมาครับ ครับ ใบ มะนาวครับ ใบมะนาวสรรพคุณ กัดฟอกเสมหะและ ระดู นะครับ ใช้ในพิกัดร้อยแปดใบก็คือใช้ร้อยแปดใบนะครับ ใบ มะนาวนะครับ ถ้า เป็นกระสายยานะครับไปทำเป็นกระสายยา แก้ไข้เพ้อคลั่งใช้ร้อยแปดใบนะครับ ต้มเอาน้ำเป็นกระสายยา เมล็ดมะนาวนะครับเมล็ดมะนาวคั่วไฟ สรรพคุณของเขาก็คือขับเสมหะ แก้ซางเด็ก รากของมะนาวนะครับสรรพคุณ ถอนพิษไข้กับซ้ำ ราก สรรพคุณของเขานะครับก็คือ ฝนกับ สุราทาฝี แก้อักเสบแก้ปวดนะครับ รากนะครับ ของเขานี่จะอยู่ในยาสามัญ ประจำบ้านนะครับก็คืออยู่ใน ยาประสะจันแดงสี่ส่วน น้ำในลูก น้ำมะนาวนะครับน้ำในลูกมะนาว สรรพคุณกัดเสมหะแก้ไอ น้ำในลูกมะนาวนี่จะ มีสรรพคุณเสมอกับน้ำมะกรูดนะครับ ครับ ใบมะนาวนะครับ ก็คือ เภสัชวัตถุประเภทใบมะนาวครับก็คือก็สามารถที่จะ ถามคำตอบได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ถามเรื่องใบถามเรื่องเมล็ดถามเรื่องรากนะครับ ถามเรื่องน้ำในลูกนะครับ สรรพคุณของใบสรรพคุณของใบนะครับ สรรพคุณของเมล็ดเมื่อคั่วไฟแล้ว สรรพคุณของรากนะครับแล้วก็สรรพคุณของน้ำในลูกนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับใบเนี่ยคือกัดฟอกเสมหะและและระดูในพิกัดหนึ่งร้อยแปดใบ กระสายยาก็แก้ไข้เพ้อข้างหนึ่งร้อยแปดใบนะครับ เมล็ดคั่วไฟก็คือขับเสมหะแก้ซางเด็ก รากเนี่ยก็จะถอนพิษไข้กับซ้ำนะครับ แล้วก็ฝนกับสุราทาฝีแก้อักเสบแก้ปวดนะครับ รากของเขาจะอยู่ในยาสามัญก็คือยา ประสะจันแดงสี่ส่วนนะครับ น้ำในลูกมะนาวก็คือกัดเสมหะสรรพคุณของเขานะครับ กัดเสมหะแก้ไอ แล้วก็น้ำในลูกมะนาวเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณเสมอกับ น้ำมะกรูด ครับ ใครมาดูคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ